ASMR unbox นี่คือสิ่งที่เราได้มาจาก Oppo นะทาง Oppo เราไปซื้อโทรศัพท์มาใหม่ โอ้โนทุกคนครับท่านผู้ชมคุณดูนี่ก่อน ดูนี่สิกระต่ายหน้าช่องเรามันจะกัดอะไรก็ไม่รู้ มีเสียงดังด้วยเดี๋ยวเราจะไปเก็บก่อนนะท่านผู้ชม เอาไว้บนนั้นก่อน มากันเลย จะเป็นแบบ Exclusive เลยนะ ของทาง Oppo เลย ดูเหมือนว่ามันจะแกะทางนี้นะ มันมาแล้ว แกะออกมาเลย ออกมาแล้วหนึ่งชั้น เขาจะให้อะไรดูสิ อุ้ย มีเป็น คล้ายๆเลโก้เลยดูสิมีเป็นเหมือนกล่องพิซซ่าเลยฉันจะส่งพิซซ่าให้คุณ Desktop fan เหมือนจะเป็น พัดลมตั้งโต๊ะนะ กระต่ายหน้าช่องเราคงมาป่วนเหมือนเดิมเราได้บอกชื่อตัวเองว่ามันชื่อปังนะ อันนี้เจอคือ Travel Mug เดี๋ยวเราจะไปแปลมันกันเราไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นหรอก โอ้ยอันสุดท้าย ไม่มีบอก อุ้ยอันนี้ชอบเลย ที่มันไม่มีบอกเขียนด้วยว่ามัน คือยังไงเดี๋ยวขอไปแปลภาษาก่อนนะครับ ระหว่างนี้ก็ทำASMRไปด้วย มาแล้วมันกากไปหน่อยนะ ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยล่ะ แก้วมักท่องเที่ยว ผมไม่รู้ว่า Google มัน อาจจะแปลถูกก็ได้นะเราโง่เกินไป นะเราบอกว่าถูกแล้วน่าจะใช่อยู่เนี่ย ว้าทุกคนดูความซนของมัน คลิปนี้น่าจะไม่ใช่ ASMR แล้วแหละ เนื่องจากกระต่ายแล้วมันดื้อเกินไป มาห่อพิซซ่ากระต่ายกัน พิซซ่ากระต่าย กระต่ายแลมซิ่งนะครับอูนู ตัวหนักแขนหักเลยโอ้ มา ขอเปิด Desktop Fan ก่อน วู้ สายชาร์จแล้วแม่ก็อะไรไม่รู้สายเสียบ นี่จะเป็นตัว เป็นอย่างนี้เลย นี่จะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะนะ มันหมุนได้ เปิดด้วยเปิดได้ด้วย ดูสิลมพัดด้วย ดีมากเราจะตั้งโต๊ะไว้ตรงนี้ก่อน มันจะหมุนแต่คุณ ไป นี่กล่องแรกทำก่อน ถุง นี่จะเป็นเซตแรกของเรานะเราจะเอาไว้นี่แล้วกันหวังว่ามันจะไม่บังกล้อง เอาไว้กล่องไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เราจะให้อันที่ไม่มีชื่อเอาไว้อันสุดท้ายนะ อาจจะเป็นคุกกี้ที่เขาอบมาให้เราก็ได้ ใช้ได้เลยแหละตอนนี้ ดูนี่สิ แก้วตรงชื่อเลย มักแก้วนี่ แก้วมันใหญ่มากเลย ถือว่าเป็นของที่คุ้มมากเลยจากการที่เราซื้อโทรศัพท์มา เปิดฝาได้ข้างใน โอ้โห ข้างในว่างเปล่าไม่มันไม่ว่างเปล่า หลอดมีอุ้ยมีสติ๊กเกอร์ให้ติดด้วยเท่มากเลย เขาน่าจะใส่ใจมากเลย หลอดเอาไปเก็บได้ มา เอาไว้เอาแก้วน้ำไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือสิ่งที่ทุกคนอยากได้ยินที่สุด ASMR ใช่ไหมล่ะ อันสุดท้ายที่ทุกคนรอคอย กล่องปริศนา เปิดออกมาเป็น เมื่อกี้แล้วไม่รู้มันคืออะไรนะ เห็นเป็นแบบสีเหลืองๆโอ้ แก้ว โอ้ นี่เป็น รู้ละ เอาเป็นที่รองแก้ว อุ้ย มีที่รองแก้วให้ด้วย อันนี้พอทำ ASMR ได้ดู Exclusive มากดูสิ ถือว่า คุ้มมากเลยนะ ที่เราซื้อโทรศัพท์มาเราก็ได้ของแถมมาด้วย แถมเป็นของแถมที่ เปิดได้ด้วย พอก่อนดีกว่า ขอบคุณที่รับชมครับท่านผู้ชม ขอ ASMR นิดนึง พอแล้ว ขอบคุณที่รับชมครับท่านผู้ชม